สวัสดีค่ะ อยู่เกตห้านะคะ เกตห้านะคะ จะกลับบ้านค่ะนราธิวาส อืม เกตห้าแถวที่สามอันนี้ชื่อใครคะ พันชนก ลงสุวรรณภูมินะคะ คนเยอะอยู่นะคะ คนก็ แหกขี้ตามาตอน แต่ตีสามตีสี่นะคะ ตื่นแต่งตัว นะคะ คุณพ่อนะคะ โอเคนะคะ เจอกันค่ะ